สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มซีรีส์จากเวล1นะครับไปถึงเวลตันนะครับไม่รู้ว่าเราจะทำกันกี่ EP นะครับทุกคนซึ่งเราจะมาเป็นโจรสลัดนะครับทุกคนตอนนี้ผมมีดาบโยรุด้วย ก็คือรหัสนี้นะครับผมให้พี่ย่าแกซื้อให้ทุกอย่างนะครับทุกคนถ้าใครอยากเติมเกมสุ่มของหรือว่าซื้อ ID นะครับทุกคนก็ไปร้านชิบะสโตร์ได้เลยนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยโอเคซึ่งตอนนี้ผมก็ได้แต่งตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> หน้าก็แอบคล้ายๆพี่วินอยู่นะ <laughs> โอเค นี่นะครับทุกคนเรามีดาบโยรุนะครับแล้วเราก็มีผลอะไรเอ่ยทุกคนว่าผมมีผลอะไร ผลอ้าวไหนวะผลแม่งอยู่ไหนวะ <laughs> นี่ไงเรามีผลพระนะครับทุกคนนะฮ่าฮ่า ซึ่งซีรีส์เนี่ยนะครับทุกคนผมจะหาดาบเกือบทุกดาบนะครับหรืออาจจะทุกดาบเลยแล้วก็สีฮาคิฮาคินู่นฮาคินี่อะไรเงี้ยคือผมจะทำทุกอันเลยนะครับทุกคนเราจะเป็น EP ไปนะครับจะมาดูว่า ID นี้เราจะมีของครบทุกอย่างหรือเปล่าจะเป็น ID ที่เทพเลยหรือเปล่านะครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ใส่คูณ2ไปแล้ว5ชั่วโมงและใครนะครับที่ยังไม่ดูเวลเสือจากเวล1ไปถึง800นะครับก็ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคน เฮ้ยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องแบบว่ามารับเคสตรงนี้ปึ๊บแต่ผมแนะนำนะครับไปฟาร์มก่อนสุดท้ายก่อนก็ได้นะแต่ว่าผมจะฟาร์มก่อนนี้ก่อนมาดูดิว่าโอ้โหผมว่ามันน่าจะฟาร์มแบบเร็วมากเลยนะจริงๆนะเรามีแบบโยรุอ่ะเดี๋ยวเราไปทำโยรุแบบ2เลยนะโอ้โหดูดิแป๊บเดียวเวลแบบเลื่อนอ่ะโอ้โหผมไม่เคยแบบว่าใช้ผลพระแล้วก็ดาบโยรุตั้งแต่ต้นเกมเลยนะทุกคนอันนี้มันคือไม่เคยเลยนะครับเฮ้ยมันไหวเอาเรื่องอยู่เนี่ยถ้าไปเล่นไปโอ้โหแป๊บเดียวไปเกาะต่อไป <laughs> มันแบบมันแป๊บเดียวจริงๆนะครับบอกเลยที่ผมจะอัพนะครับผมจะอัพแค่ดาบอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผลเราจะไม่อัพนะแล้วก็จะอัพเลือดอัพ stamina อะไรอย่างเงี้ย ไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับบอกเลยนะครับลาดนี้นะครับพร้อมเล่นเลยนะครับจริงๆนะแม่งชุดแม่งเท่ว่ะอย่าลืมไปซื้อนะครับทุกคนลิงก์ใต้กลุ่มใต้คลิปอ่ะเดี๋ยวมันฝั่งนู้นเอ้ยมันฝั่งไหนอ่ะเอ้าอ๋อนี่เปล่าวะนี่ไง game pass แต่ว่าเราไปซื้ออะไรเรือนี้นะนี่มันต้องนี่เรือ S นี่เป็นไงเรามีเรือ S เฮ้ยเหมือนมีคนตีลิงอยู่ <laughs> เหมือนมีคนตีลิงอยู่ขอไปตีทุกคนได้ไหม ขอไปตีทุกคนได้ไหมตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเฮ้ยกำลังตีลิงอยู่แต่ไม่น่ามันน้อยมันแบบอึดอัดมากเลยทุกคนขอตีหน่อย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 ตีลิงด้วยตีลิงด้วยโอ้โหดูดิทุกคนแบบผลพระแม่งโคตร OP จริงๆผลพระ OP จัดโอ้ my god เลื่อนด้วยเฮ้อตอนนี้นะครับมันจะไปว่ามีไปอะไรวะนะจะมีคนมาตีเราไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเวลน้อย <laughs> เวลน้อยคือแบบเราไม่โดนรังแกแน่นอนนะจริงๆนะแต่แค่ถึง20แค่นั้นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะลองมาซื้อนี้ดูดีกว่านะครับทุกคนสุ่มเผ่าเอาเผ่ากระต่ายอ่ะแบบวิ่งเร็วๆอ่ะได้ปะกระต่าย กระต่ายไหนวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันเผ่าสกายเมียวเดี๋ยวเผ่ากระต่ายได้เผ่ากระต่ายอ่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกรอบนึงนะครับทุกคนโอ้โห Robux เราก็จะหมดถ้าสุ่มรอบนี้แล้วเราไม่ได้เผ่านั้นคือแบบรอบต่อไปเราแบบว่าหนาวเลยนะเผ่าอะไรวะเงือก เงือกเหรอเงือกมันก็อึดอยู่นะ เอาเงือกไปก่อนไหม <laughs> เอาเงือกไปก่อนละกันนะผมกลัวแม่งสุ่มแล้วมันได้เผ่ามนุษย์ว่ะทุกคนจริงๆนะอย่าไปหยองดิใช่ปะเฮ้ยเอาหยองหยองแล้วกัน <laughs> โอเคแปลงร่างเอาแล้วเว้นรับเคสเหรอเฮ้ยเดี๋ยวยังงอคือถ้าเป็นเผ่านี้นะครับทุกคนเราจะว่ายน้ำได้เราจะหนีคนอื่นในน้ำได้ว่ะเฮ้ยเพิ่งคิดได้ เฮ้ยอะไรอ่ะแป๊บเดียวไปรับเคสต่อไปได้แล้วเหรอมันจะไวเกินปูบุ้ยอ่ะ โอ้ถ้าใครมาเล่นแรกๆนะครับทุกคนผมแนะนำนะครับใช้ผลภาคกระดาษจุลุ <laughs> น้องบอกผมยังไม่มีเติมเลยพี่ <laughs> พี่ก็ไม่มีเหมือนกันพี่ไปขอพี่ย่ามาเหมือนกัน <laughs> สวัสดีครับตีเขาได้ป่าวะโอ้ตีไม่ได้แย่จัง <laughs> จะไปตีเขาอีกนี่ทุกคนเนี่ยถ้าเป็นเผ่าเงือกนะครับเราจะว่ายน้ำได้โคตรเฟี้ยวแต่ถ้าเราแบบว่าเอาเวกันเนี่ย V2 ซึ่งผมทำแน่นอนมันก็จะอยู่ในน้ำได้แล้วเราก็จะเปลี่ยนเผ่าเอา ฮะ เปลี่ยนอีกแล้วเหรอมันไวเกิน ยังไม่ทำอะไรเลยมาหนึ่งหนึ่งไหมล่ะเพื่อนหนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งไหมเพื่อนหนึ่งหนึ่งไหมโอ้โหตีไอ้บักคิงคองนี่แบบสบายมากอ่ะดูดิโอ้ my god ผมแบบไปเวลตันภายในไม่กี่วิอ่ะจริงๆนะ <laughs> อะไรคือไม่กี่วิอะไรอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เวลเยอะๆก่อนนะเดี๋ยวพี่ตีน้องตายนะน้องจะมาแย่งพี่อย่างงี้ไม่ได้ โอ้โห เวล25ภายในเวลาอันสั้นทุกคนผมจะให้ดูอะไรนะครับพูดผิด พูดผิดพูดผิด พูดผิดบ้านหนึ่งอ่ะเพื่อน <laughs> แม่งเขาพูดผิดกันแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอางี้ดีกว่าทุกคนคอมเมนต์มานะครับทุกคนถ้าจบซีรีส์นี้นะครับไม่รู้ประมาณน่าจะประมาณสัก10 EP นะครับทุกคนถ้ามันเวลตันแล้วมีของหมดทุกคนจะให้ผมแจก ID นี้หรือเปล่าคอมเมนต์กันมาด้วยเลยนะครับทุกคน ถ้าแบบว่าถ้ามีคนอยากได้เยอะโอเคผมแจก เรามันป่าอยู่แล้วใช่ปะ โอ้โหไปเกาะอื่นได้นะครับแต่ว่ามันมีบักคิงคองนี้เกิดนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นบักคิงคองนี้ก่อนหุ้ยแม่งฟังไปกว่าไอ้ผลเสือโง่นั้นเยอะเลยอ่ะทุกคนจริงๆนะ <laughs> ไอ้ผลเสือนั้นคือแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็จะได้มา1 ต่อ 1กันนะจ๊ะซึ่งเราก็ตบมันไปเยอะละ ดูดิโอ้ my god โอ้โห ตายในเวลาสั้นละทุกคนว่าเรือผมอยู่ปะ ผมว่าเรือผมน่าจะไม่อยู่แล้วอะจริงๆนะเฮ้ยเรืออยู่เอาเรื่องอยู่นะผมจะลองไปเกาะสุดท้ายดูนะครับทุกคนว่าผมจะไหวหรือเปล่ามาลองดูกันสักตั้งถ้าให้ผมเดานะไม่น่าไหวโอ้โหตีมันไม่เข้าเลยโอ้ตีมันไม่เข้าเลยทุกคน โอ้ โอ้โหแม่งโคตรระดับจริงๆ <laughs> ไปตามเคสดีกว่าพวกเรา <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวมันโหดเกินอ่ะเกาะต่อไปนะครับจะเป็นเกาะบากรีเกาะนี้เลยนะทุกคนเราจะรับเคสตรงนี้โอ้โหมันชิลจริงๆอ่ะชิลแบบชิลมากๆอ่ะอยากได้ฮาคิเกาะแล้วอ่ะถ้าได้ฮาคิเกาะมาจะดีมากเลยนะเซิร์ฟนี้แบบเหงามากอ่ะไม่มีคนแบบว่ามาอะไรกับเราเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้ากับเรานะจริงๆแล้ว <laughs> ไม่มีเลยอยู่เอ้ยสวัสดีน้องโอ้ตีมันไม่ได้วะทำไมตีไม่ได้อ่ะอยากตีอ่ะโอ้โห ตีครั้งสองครั้งไปอันต่อไป ชิว น้อง น้องอยู่ไหนเฮ้ยมันตีนี่เหรอ เฮ้ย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 ตีด้วยได้ปะตีด้วยดิตีด้วยดิตีด้วยดิตีด้วยตีด้วย <laughs> เฮ้ย มันทำไมมันคนร้ายจังวะไปละจ้า <laughs> ไม่สู้ว่าไม่สู้เมื่อกี้แค่จะไปช่วยตีบากี้ไงใช่ปะนายเราไม่มีอะไรที่จะตีนายเลยเราไม่ตีนายหรอกเมื่อกี้ใช่ปะเออเราจะตีบากี้ช่วยไงแม่งตีโคตรแรงเลย <laughs> ได้เวลาแล้วที่เราจะมาตีกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อันนี้เพื่อนเก่าผมเองนะครับทุกคนคือแบบว่ามันหลบหนีกับผมด้วยกันนะครับในเวล1ถึงเวล800ของผลเสือนะครับทุกคนถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูนะครับทุกคนว่าเป็นเพื่อนกันยังไงฮ่าฮ่าแล้ววันนี้เราจะมาสู้กันไงเพื่อนมานี่มา เราก็ไม่ได้กลัวหรอกเพราะเราแบบว่าผลพระเลยนะเราผลพระเลยนะมานี่ปึ๊บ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 เว้ย โอ้ทุกคน มัน easy มาก <laughs> มัน easy เกินบูบูเยอะเพื่อนเราก็ได้หายจากเราไปแล้วนะครับทุกคนเอาไม่ได้จะรับเคสดูดิทุกคนคนที่เซิร์ฟยังเยอะแต่ผมเหงามากเลยอ่ะเขาไปฟาร์มกันอยู่ที่ไหนกันวะนะ เหงาจริงเราไปเกาะต่อไปได้นะทุกคนไวมากผมฟาร์มประมาณ10กว่านาทีเนี่ย10กว่านาทีผมแบบว่าไปเกาะแบบไกลมากอ่ะแม่งคนละ feel กับผลเสือเลยนะผลเสือฟาร์มแม่ง3วัน4วันผลนี้อาจจะฟาร์มวันเดียวตันก็ได้นั่นจริงๆแล้วอะไรนะก็ต่อไปนะครับจะเป็นเกาะนี่เลยนะครับทุกคนถ้าใครเล่นอยู่นะครับตอนนี้ก็ตามผมมาได้นะครับทุกคนนี่จะเป็นเกาะทะเลทรายนะครับเกาะนี้เลยนะครับต่อจากเกาะบากี้นะครับอ้าวทุกคน ตัวใหญ่แล้วเก็บกล่องบ่ได้ ฮะ <laughs> เอ้า มันเก็บกล่องไม่ได้แล้วเหรอเฮ้ยโอ้ my god อันนี้ผมยืนเหยียบกล่องเลยนะครับแต่มันไม่ได้อะทำไมอะ <laughs> อยากได้กล่องอันเนี้ยทำไมอ่ะ ไปตีต่อตอนนี้นะครับเราก็มาทะเลทรายอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเหมือนจะไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่อีกฝั่งนี้อีกเกาะหนึ่งแล้วดูดิมันตีแบบกว้างมากอ่ะโอ้ my god แนะนำนะครับแนะนำนะครับถ้าใครอยากเวลเร็วนะครับผลพระนะครับแล้วก็ดาบโยรุนะครับ <laughs> น้องบอกพี่ ผมไม่ทำอย่างนั้นนะพี่ที่นี่เขาไม่ทำกันอย่างนั้นอะไรเงี้ย <laughs> ที่นี่เขาใช้สคริปต์อะไรเงี้ย <laughs> โอเคยอมเฮ้ยมีคนเพิ่มเพื่อนด้วยเหรอเฮ้ยรับดิ โอ้โหเรามีเพื่อนแล้วนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยเหมือนเขาแบบน่าจะเพิ่มทุกคนนะครับแล้วผมก็รับอะไรเงี้ยเพื่อนแท้ไงเพื่อนแท้แต่ก็เหมือนในบาร์กี้หรอก <laughs> หลอกเล่นโอเคไปเกาะต่อไปได้อีกแล้วเหงามากมีคนมาลากข้างหัวผมไหมอะมาลากข้างหัวผมเร็วๆแม่งฟังโมเดลแบบเหงาจัดอ้าวไม่ใช่เกาะแรกเหรอ <laughs> อ้าวโอเคไม่ใช่เกาะนี้อันนี้เป็นเกาะแรกฟาร์มอะไรเกาะแรกวะเดี๋ยวเกาะต่อไปนะครับน่าจะเป็นเกาะหิมะนั่นเองโอเคเราจะไปซื้อฮาครีเฮ้ยอะไรอะน้อง ปัก <laughs> ขอชนหน่อยนิดนึงนะอุ้ยอะไรอะดูโอ้ my god แม่งมีเจ้าถิ่นมันมีเจ้าถิ่นโอ้โอเคทุกคนก่อนอื่นนะครับถ้ามาเกาะนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนมีตังค์นะทุกคนมาตรงเรลี่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ซื้ออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะซื้อกระโดดแบบ jump อะ jump boost อะแล้วก็ซื้ออันนี้ปึ๊บโอเคแล้วก็ซื้ออันนี้ต่อนะครับ สวยเฮ้ยเรามีฮาคิแล้วนะทุกคนนี่นะเรามีฮาคิแล้วเห็นนะนี่อันนี้มันน่าจะไปโลกสองนะไอคนที่ตีในนี้อยู่เราก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย เย้เรามีสีฮาคิแล้ว <laughs> ดูดิทุกคนดูดิดางเปลี่ยนผมแบบมีสีอะเห็นนะโคตรเท่ถ้าเราปิดนะครับมันก็จะไม่มีนะแต่ถ้าเราเนี่ยเฮ้ยแม่งอย่างเฟี้ยว เฮ้ยใจเย็นนะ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  ตีนะ อะไรอะ แม่งตีเราทีเดียวตายเลยโอ้ my god โอ้ยกูเข้าดีหลักปฏิแม่งดีแม่งใจเย็นแม่งใจเย็น <laughs> ใจเย็นไว้นะใจเย็นไว้นะ <laughs> เลือดเราน้อยอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้อัพเลือดนะครับทุกคนเราก็แบบว่ายังตีมันยังไม่ได้ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ นี่เหยียบมันเหยียบมันเหยียบมัน KB K KB อะไรวะ KB เอ้ามันตีเราเสร็จมันก็เพิ่มเพื่อนเรามาอะไรของมัน <laughs> ไม่รับเว้ยไม่รับไม่รับไม่รับนายตีเราไม่รับเราจะไม่รับเข้าใจปะ <laughs> มีการงอนกันเกิดขึ้นเหรอ <laughs> เฮ้ยเขาเอาว่า มันตีให้เราตีโอเคเรารับก็ได้โอเคนะโอเคเฮ้ยอยู่ๆแล้วก็ได้เพื่อนว่ะ <laughs> แบบมันเรียกค่าหัวเราหรือเปล่า <laughs> แบบเหมือนแบบตีเรียกค่าหัวอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยอยู่ๆแล้วก็มีเพื่อนที่เฮ้ยนายใจดีจังเลยอ่ะแต่เมื่อกี้นายตีเราตายนะนายถ่ายโทษเหรอ <laughs> เฮ้ยนายเยตีเกิดว่ะเราตีเยตีกันไหมอ่ะเฮ้ยอยู่ๆแล้วก็ได้เพื่อนว่ะอ๋อหรือว่ามันได้ยินว่าเราจะไปเอาดิล่า แม่งไอ้บอสตัวนี้แม่งเถื่อนจังวะเราจะอัพเราอัพเลือดด้วยโอเคเราอัพเลือดด้วยนะมันทำเราอะนายนาทีมันสวย thank you thank you อะไรอะอะไรคือการที่ตีเราแล้วก็มาช่วยเรางง <laughs> หรือมันเห็นชื่อผมว่าแบ็คคุงวะ รหัสนี้ชื่อว่าแบ็คคุงเลยนะทุกคนจริงๆมัน KB แล้ว TY <laughs> มัน KB แล้ว TY TY แปลว่า thank you นะครับทุกคน thank you เอาว่ะอยู่ๆได้เพื่อนแท้ว่ะทุกคนคิดดูอ่ะแล้วมีคนมาช่วยแล้วผมใช้ผลพระด้วยอ่ะโอ้ my god ไม่อยากจะคิดสภาพแบบพรุ่งนี้ผมก็ตันแล้วล่ะไม่งั้นก็วันเนี้ยเฮ้ยไม่ใจเย็นไว้ <laughs> เฮ้ยมึงช่วยหรือมึงอะไรเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวมันตายหมดเลยเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเคเราไปตีข้างบนได้แล้วถามเลยนะครับทุกคนว่ามันว่างใช่ไหม <laughs> มันมาช่วยเรานี่คือมันว่างใช่ไหมเฮ้ยนึกว่าคนมาหุยไม่เป็นไรเรามีลูกพี่เราอยู่ใครจะมาก็มาเลยผมมีลูกพี่ผมอยู่อ่ะ KB KB คืออะไร ถามยิง KB อะไร มันต้องการข้างหัวหรืออะไรเนี่ยเพื่อน KB เอา KFC ไปก่อนไม่ได้ซื้อให้กิน <laughs> ทุกคนถ้าทุกคนรู้นะครับทุกคนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับไอ้ KB มันคืออะไรอ่ะโอเคมันไปจากเราแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเยตี้เกิดแล้วนะครับแล้วเราก็จะไปเซเดียกับเยตี้เฮ้ยผมอยู่เกาะนี้แบบไม่ถึง5นาทีอ่ะผมจะไปเกาะอื่นแล้วอ่ะสุดยอดว่ะผมไม่เคยได้ feel นี้มาก่อนเลยว่ะจริงๆนะจริงๆโอเคเยตี้แตกกันที่รัวเลี้ยวได้วิวเยอะมากตอนนี้นะครับทุกคน stat ผมนะครับผมจะอัพดาบแบบเป็นหลักเลยนะครับทุกคนแล้วก็ไอ้สองอันนี้ก็เท่าๆกันนะไปโลกต่อไปได้อีกแล้วโลกบ้านใครล่ะไม่ใช่โลก <laughs> ก็ต่อไปโอ้ตายเรียบร้อยโอ้โหอะไรอ่ะดูดิตัวเดียวแม่งก็ต่อยแรงอยู่แล้วมันเอาพวกมาด้วยอ้าวได้อย่างนี้ได้ดิมันเล่นกับผมไงมันเล่นกับใครมันไม่เล่นหรอมันเล่นกับผมมาต่อยตายตายเรียบร้อยแล้วครับมันต้องเล่นกับผมอยู่แล้วแหละมันไม่มีใครให้เล่นด้วย <laughs> โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราเวล200ไม่ใช่200ดิ125เราต้องการเท่าไหร่ 2,450 โอ้ my goodness สุดยอดจริงๆบอกเลยนะครับว่า100 EP ไหม <laughs> 100 EP เวลตันอะไรอย่างนี้เดี๋ยว EP หน้านะครับทุกคนเราจะมาหาดาบเชงคูดกันนะครับทุกคนEP หน้าเลยนะเฮ้ยมันมีคนตีอยู่ข้างใน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจมด้วยดิแจมด้วยได้ไหมแจมด้วยแจมด้วยเนี่ยเรามาช่วยแล้วเพื่อนพระเอกมาแล้ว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  <laughs> กูไปฆ่ามาตายทำไมวะ ขอโทษเพื่อน sorry sorry เราไม่ได้ตั้งใจ sorry เรามาช่วยแล้วไงเรานึกว่าเราเห็นนายเป็นบอสไงเมื่อกี้เราก็เลยตีไงโทษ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 โอ้ยอภัยกันเนาะมันมาเกิดตรงนี้อ่ะมันพิมพ์อะไรอยู่หรือเปล่า มันยืนนิ่งเลยทุกคนดูดิมันยืนนิ่งเลยอ่ะดูดิ โอ้ my god โทษทีน้องโทษทีพี่ไม่ได้ตั้งใจเอามันออกเกมเลย <laughs> ทุกคนมันออกเกมเลยไม่มีเลยเนี่ยโอ้ รู้สึกผิดอะไรล่ะมาดิ <laughs> แล้วก็จะฟาร์มเกาะนี้ไปเรื่อยๆนะครับอะไรอะ อะไรอะเพื่อนเราอะ อะไรอะ ฮะ เฮ้ยมันเอาผลมาเฮ้ยมันใจดีจังวะ thank you แม่งผลอย่างกากเลยแต่ผลไม่กากมันไม่ให้เราหรอกเอางี้ปะ <laughs> ทิ้งน้ำโชว์แม่งเลย <laughs> เอามันหายไปไหนมันอยู่เนี่ย ไม่เอาอะผลมันกากอะเพื่อน โอ้เอาผลกากไว้เราทำไมเนี่ย เอ้ยขอโทษดิโอ้ก็เกมไม่เอาของอันนั้นเองอะเพื่อนอะไรอะแล้วมันรู้ได้ไงกูอยู่นี่เนี่ยเฮ้ยบอสยังไม่เกิดนะครับทุกคนเราก็จะรับเคสตรงนี้ไปก่อน What มันเอาคืนเหรอ อะไรเพื่อนโอ้คิดเราไม่เอาก็ผลมันกากอะใครจะเอาว่าไอ้ผลนั้นน่ะยิงไปที่อื่นไปโอ้เดี๋ยว ตัวไปผม โอ้ย เพื่ออะไร อย่าตีกูขอตัวนี้ โอ้ยโอเคไปที่อื่นได้ก็ดีนะเพื่อนมันเอาผลมาให้เราแล้วมันก็ฆ่าเราตายแล้วมันก็แย่งคลิปเราอะไรของมันนะสรุปมันจะเป็นมิตรหรือมันจะเป็นศัตรูกับเราวะเนี่ยฮะ เฮ้ยเพื่ออะไรโอ้ยเกือบตายโอ้ my god เพื่อน โอ้ย เฮ้ยตอนนี้นะครับทุกคนบอสได้เกิดไปที่แล้วนะครับอยู่ข้างบนนี้เลยนะทุกคนมาดูว่าเราจะ level up ไปเท่าไหร่นะครับทุกคนโอ้ my god มาเฮ้ยคือแบบมัน easy มากอะคือบอสหรืออะไรก็คือแบบผมได้หมดนะครับดูดิโอ้ชิว ชิวจัด แล้วเมื่อไหร่จะไปได้เกาะอื่นวะเนี่ย <laughs> Give me food please <laughs> ช่วงนี้นะครับก็ถ้ามาโลกเล่นนะทุกคนก็จะเห็นคำว่า fruit peach นะครับทุกคน คำว่า fruit นี่ก็คือแบบเป็นผลไม้อะไรอย่างงี้ใช่ป่าวะใช่แหละแล้วก็ใช่ป่าวะผลประมาณผลแหละแล้วก็พีชก็คือแบบขอนะขอได้ไหมอะไรเงี้ยรวมกันคือ fruit peach เห็นประจำนะครับโลกแรกอ่ะ ผมก็หนึ่งในนั้นอ่ะที่พิมพ์ <laughs> เฮ้ยเราไปเกาะต่อไปได้แล้วนะครับแต่ว่าตียังไม่หมดเลยนี่หว่าตอนนี้นะครับทุกคนเราเวล150แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นไปถึง200 EP เนาะไม่ใช่200 EP 200 เวลนะครับทุกคนEP ละ200เวลไหมEP 200เวลมันกี่ EP ได้วะนะช่างมันคิดให้ปวดหัวเราไปเลยเกาะต่อไปเราจะเป็นเกาะท้องฟ้าบนนู้นเลยนะครับซึ่งยังสูงเลยการที่เราจะขึ้นไปได้นั้นเราต้องวิ่งไป <laughs> สมัยก่อนไม่มีสะพานอะไรอย่างนี้นะครับคือแบบกระโดดดองๆขึ้นเองนะครับทุกคนสมัยนี้แบบชิลภาวนาอย่าให้ใครมาฆ่าเราเพราะว่าเราจะไปเกิดข้างล่างไม่อย่านะ <laughs> อย่านะคือแบบถ้าเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วมีคนฆ่าเรานี่คือจบแล้วเราต้องรีบ save นะครับทุกคนเราขึ้นมาเราต้องรีบ save โอเค save เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราต้องมารับเคสตรงนี้นะครับโอเคแล้วเราก็แปลงร่างแล้วก็ลงไปได้โอเคถ้าเราตีเสร็จนะครับเราสามารถกดว้ากลับบ้านอย่างนี้ได้นะครับ <laughs> ไอ้นั่นก็ยังพิมพ์อยู่ give me พี give me food what <laughs> มันยังไม่แบบยังไม่ล้มเลิกอีกเหรอมันพิมพ์มานานมากนะครับทุกคนนี่ดูดิพิมพ์ตั้งแต่แบบข้างบนบนนี่เลยนี่ไงโอ้ไม่ใช่บักใช่บักนี่เดี๋ยวบักไหนวะเนี่ยมันก็คนเดิมนั่นแหละเนาะพิมพ์บ้างดีกว่าไหม <laughs> ผู้พี่ปึ๊บโอเคเราไปเกาะต่อไปเลยนะครับทุกคนเวลเราจะ200นะครับเราจะจบ EP แรกกันแล้วที่แบบว่าผมตัดมาอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนก็แค่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มฟันฟันฟันฟาร์มฟาร์มฟาร์มฟันฟันฟันประมาณนั้นนะครับทุกคน เพื่อนเรานะครับออกไปจากเซิร์ฟบทแล้วดีกว่าเหงาหงอยจริงๆแต่หน้าแม่งอย่างเท่เนาะจริงๆนะซื้อเสื้อนะครับทุกคนลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคนลิงก์กลุ่มซื้อเสื้อนะฮ่าฮ่าฮ่า เรามาเกาะต่อไปแล้วนะครับเหมือนว่าจะมีคนตีอยู่นะครับทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะมันตีใครอ่ะอย่าตีเรานะเพื่อนกูไป save ก่อนไป save ก่อนเสียวเสียว เสียวตุยโอเค ขอเย่งฟาร์มหน่อยนะครับฮิวสวัสดีสวัสดีเขาโอ้ย1 ล้านไม่เอาไม่เอา <laughs> มาว่า1 ล้านเราไม่สู้เราไม่สู้เราแบบว่าเราจะอยู่แบบสงบสุขของเรานะครับ หวังว่าเขาจะไม่มายุ่งกับเรานะเราไม่ไปยุ่งกับเขาแต่เขามายุ่งกับเราอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนทุกคนยังไม่เคยเห็นผมร่างทองใช่ไหมเนี่ยทุกคนเห็นนะแบ็คร่างทอง แบ็คร่างทองเนี่ยทองทั้งตัวเลยนะครับแต่ว่าแขนดำไปหน่อย <laughs> เราใช้เวลาฟาร์มนะครับทุกคนประมาณ1ชั่วโมงนะครับตอนเนี้ย ฟาร์มประมาณ1ชั่วโมงนะครับเราเวลจะ200แล้วอ่ะไวมากนะครับทุกคนแต่ถ้าเป็นผลเสือที่ผมฟาร์มนะครับก็ประมาณ2วัน <laughs> 2วันไอ้2วันนี้ไม่ใช่อะไรนะเอาพี่เป้มาช่วยฟาร์มด้วยนะครับทุกคน oh my god คือมันฟาร์มนานมากจริงๆนะครับทุกคนนานมากนะครับเป็นเพราะแบบว่าผลเนี้ยผมบอกเลยนะครับถ้าต้นเกมนะดาบเดี๋ยวรู้กับไอ้ผลพระเนี่ยเป็นอะไรที่ฟาร์มดีที่สุดละหรือดาบอื่นก็ได้อะดาบอื่นแบบดาบอะไรก็ได้หรือหมัดอะไรก็ได้ถ้ามาฟาร์มกับผลพระนี่มันสุดยอดจริงๆอะบอกเลยนะครับว่าผลพระเนี่ยใช้ยันโลกแรกยันโลก3เลยนะการฟาร์มที่เร็วที่สุดขายของ <laughs> เหมือนขายของเลยขายผลพระ9899อีกเดียวเดียวแม่งก็ไม่ให้ oh my god <laughs> อีกเวลเดียวมันก็ไม่ให้แล้วจะปิดคลิปอยู่แล้วโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับทุกคนเราจะมาหาดาบเชงคูดแล้วก็น่าจะทำฮาคิสังเกตด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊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 บมิง